เคสนี้ลูกค้าต้องการวิกผมที่สามารถปกปิดผมขาวได้ และต้องการให้เพิ่มวอลลุ่มความหนาของเส้นผมทั้งด้านข้างและด้านหลัง แถมยังต้องการงานที่เป็นธรรมชาติสุดๆ ให้ดูไม่ออกว่าใส่วิก เราจึงออกแบบวิกหนังศีรษะเทียมให้กับลูกค้า เพื่อที่ว่ามองใกล้แค่ไหนก็ดูไม่ออกว่าใส่วิก ไม่ว่าจะเป็นขนาดของวิกผม สีผมและเส้นผม เราจัดหาและทำให้ใกล้เคียงกับผมเดิมของลูกค้ามากที่สุด เพื่อเวลาลูกค้าใส่ออกไปแล้ว จะได้ดูเนียนเป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดแต่งทรงตามลูกค้าต้องการค่ะ การตัดวิกจะค่อนข้างละเอียดอ่อนไม่สามารถผิดพลาดได้เลย จึงจำเป็นต้องใช้ช่างเฉพาะทาง เพื่อให้วิกออกมาสมบูรณ์แบบพร้อมส่งมอบค่ะ